สวัสดีค่ะลูกค้าห้างทองหวังอยากมีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะลูกค้านำสร้อยคอน้ำหนัก2สลึงแล้วก็1สลึงมาอัปเดตให้ชมกันนะคะ ก่อนที่จะไปติดตามชมนะคะ ลูกค้าฝากลูกค้ากดติดตามช่อง YouTube ห้างทองหวังอยากมีไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางร้านอัปเดตสร้อยคอให้ชมกันนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะคะ ลูกค้าว่ามีลายไหนบ้างนะคะ สร้อยคอนะคะ อันนี้จะเป็น CC ฝังพลอยนะคะ ลูกค้า ตัวสร้อยนะคะจะเป็นลายเบนซ์ค่ะ แล้วก็จะเป็นโชจี้ CC แบบนี้นะคะ น้ำหนัก2สลึงค่ะลูกค้า ลายต่อมานะคะ ลูกค้าก็จะเป็นโชจี้นะคะ GG ล้อมพลอยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวสร้อยนะคะก็จะเป็นลายเบนซ์ค่ะ เส้นนี้นะคะ ลายนี้น้ำหนัก2สลึงจ้า ต่อมานะคะลูกค้าก็จะเป็น สร้อยคอนะคะโชจี้จะเป็นจี้ผีเสื้อนะคะกับหัวใจตรงนี้ก็จะเป็นล้อมพลอยนะคะ ลูกค้าตรงผีเสื้อก็จะมีพลอยประดับนะคะ ตัวสร้อยนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นลาย เบนซ์นะคะ ลูกค้านี่เลยจ้า ลายนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ ลูกค้าใครสนใจก็สามารถแคปภาพแล้วก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะ ต่อมานะคะลูกค้าจะเป็นลายนี้นะคะ ตัวสร้อยนะคะก็จะเป็นลายเบนซ์นะคะ ทุกแบบทุกลายในเซตนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นตัวสร้อยจะเป็นลายเบนซ์ทั้งหมดเลยนะคะ จะแตกต่างกันที่จี้นะคะ ส่วนชิ้นนี้นะคะ ลูกค้าจี้นะคะก็จะเป็นหัวใจนะคะ2คู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวใจเม็ด หัวใจดวงเล็กนะคะ แล้วก็จะฝังด้วยพลอยค่ะ ลูกค้าดีไซน์น่ารักมากๆค่ะ น้ำหนักเส้นละ1สลึงเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะลูกค้าจะเป็นสร้อยคอโชจี้ดอกไม้นะคะ น้ำหนัก1สลึง ตัวสร้อยจะเป็นลายเบนซ์นะคะ ดอกไม้นะคะ ลูกค้าก็จะประดับด้วยพลอยนะคะ ดีไซน์สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้า ใครที่ชอบงานดอกไม้นะคะ อยากได้โชจี้น่ารักน่ารักก็สามารถเลือกลายนี้ได้เลยนะคะ ลายต่อมานะคะ ลูกค้าลายนี้นะคะ ตัวสร้อยนะคะก็จะเป็นลายเบนซ์ค่ะ แล้วก็โชจี้หัวรูปดอกไม้นะคะ ลงยาสีดำค่ะ ตรงกลางนะคะก็จะเป็นลงยาสีขาวนะคะ เพิ่มความน่ารักสดใสนะคะ ลูกค้า ใครชอบ ดอกไม้นะคะ แบบนี้นะคะก็สามารถแคปภาพทักไลน์มาได้เลยนะคะ ลายต่อมานะคะ ลูกค้าก็จะเป็นสร้อยคอนะคะ โชจี้ไม้กางเขนนะคะ ลูกค้าแบบนี้นะคะ น้ำหนักเพียง1สลึงเท่านั้นนะคะ สาวๆที่ชอบงานโชจี้ไม้กางเขนนะคะ หรือว่าตามหากันอยู่นะคะ ก็สามารถ แคปภาพนะคะ ทักไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ลายต่อมานะคะ ลูกค้าลายนี้นะคะก็จะเป็นลายดอกไม้ฝังพลอยนะคะ ตรงกลางนะคะ ลูกค้าพลอยจะเม็ดใหญ่นะคะ แล้วก็ด้านข้าง4เม็ดนะคะ ก็จะเป็นเม็ดเล็กลงมานะคะ ลูกค้าตัวสร้อยก็จะเป็นลายเบนซ์นะคะ ลายนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนชอบนะคะ ก็สามารถแคปภาพทักไลน์มาได้เลยนะคะ ทางร้านนะคะจะไม่แจ้งราคาทองนะคะในคลิปนะ เพราะราคาทองปรับเปลี่ยนขึ้นลงตลอดเวลานะคะ ลูกค้าใครอยากทราบราคาชิ้นไหนรบกวนแคปภาพนะคะ แล้วก็ทักไลน์มาได้เลยไลน์แอดจะขึ้นโชว์อยู่ตลอดทั้งคลิปนะคะ ลูกค้า ต่อมานะคะลายนี้เป็นลายสุดท้ายนะคะ น้ำหนัก1สลึงค่ะ เกิดเป็นสร้อยคอนะคะ ลายเบนโชจี้ OC นะคะ จะเป็นทองคำล้วนนะคะ ตรง OC นะคะก็จะเป็นตัดลายน่ารักน่ารักกรุบกริบนะคะ ลูกค้า สาวๆที่ชอบนะคะ งานสร้อยคอเส้นเล็กๆน่ารักน่ารักใส่ติดตัวได้ตลอดนะคะ ก็สามารถเลือกลายนี้ได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะ ลูกค้าก็อัปเดตลายสร้อยคอครบทุกแบบแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจหรืออยากจะสอบถามราคาทองชิ้นไหนให้แคปภาพนะคะ แล้วก็แอดมาที่ LINE แอดนะคะ LINE แอดที่ขึ้นโชว์อยู่บนหน้าจอตลอดทั้งคลิปเลยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ